เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปูชา ขอกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมเพิ่งเริ่มมาฝึกกับท่านพระอาจารย์ พอทำไปจิตใจก็เบาสบายสงบและมีความสุขมากเจ้าค่ะ ช่วงกลางวันโยมก็ย้อนดูที่ท่านพระอาจารย์พาปฏิบัติ และฝึกตามวันละหลายรอบ การปฏิบัติก็ยิ่งทำไปจิตก็ยิ่งนิ่งเบาสบายสงบ และอยากปฏิบัติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเจ้าค่ะ แต่ก็ยังไม่ก้าวหน้าจนแยกกายแยกจิตได้เจ้าค่ะ หลายปีก่อนโยมเคยฝึกด้วยตนเองและเคยแยกกายแยกจิตได้ แต่ตอนนั้นโยมไม่รู้จักเจ้าค่ะ พอจิตเห็นร่างกายตนเองก็ตกใจ และโยมก็ห่างจากการปฏิบัติไปนาน จนเริ่มมาปฏิบัติกับท่านพระอาจารย์ใหม่เจ้าค่ะ โยมขอกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์ ว่าทำอย่างไรการปฏิบัติจะก้าวหน้าจนแยกกายแยกจิตได้เจ้าคะ ขอความเมตตาท่านพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาแนะนำโยมด้วยเจ้าค่ะ
ก็วางการคาดหวังลงนะ ปล่อยให้ทุกอย่างมันลื่นไหลไปตามธรรมชาตินะ หน้าที่ของเราก็เพียงแค่เพียรสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องไว้นะ การที่เรากลับมาฝึกปฏิบัติแล้วมันรู้สึกสบายเบากายเบาใจนะ รู้สึกสงบตั้งมั่นเนี่ยนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ ก็เพียรศึกษาปฏิบัติเรื่อยไปนะ จริงๆการที่จะเข้าถึงสภาวะเบาสบายสภาวะสงบเนี่ยมันต้องแยกกายออกอยู่แล้วนะ มันต้องวางกายไปแล้วนั่นเองนะไม่งั้นมันจะเข้าถึงความเบาความสงบไม่ได้หรอกนะ เพียงแต่ว่าลักษณะมันเป็นลักษณะเหมือนการเดินขึ้นบันไดนั่นเอง ถ้าเราเหยียบบันไดขั้นหนึ่งเราก็อยู่บันไดขั้นหนึ่งเราเหยียบบันไดขั้นสองเราก็รู้สึกถึงบันไดขั้นสอง เราอยู่บันไดขั้นที่สามเราก็รู้สึกถึงบันไดขั้นที่สาม สภาวะกายเบาจิตเบารู้สึกสงบมันเป็นบันไดขั้นที่สามแล้วนะส่วนกายมันเป็นบันไดขั้นที่หนึ่งมันอยู่คนละขั้นกันนั่นเองนะ เรารู้สึกเบาสังเกตไหมกายมันหายไปแล้วมันมีแต่ความเบาความนิ่งความสงบนั่นคือมันวางกายไปแล้วนั่นเองนะ แล้วถามว่าสภาวะแยกกายแยกจิตเป็นอย่างไร มันคือสภาวะที่เรียกว่ารู้ทั้งภายในและภายนอกนั่นเอง ก็คือข้างในมันเป็นความเบาความนิ่งความสงบมันก็รู้ ภายนอกมันเป็นเรื่องของการรับรู้ของกาย ก็รู้สึกได้นะสภาวะรู้ทั้งภายในภายนอกเนี่ย มันจะชัดตอนเวลาที่เรา อยู่ในชีวิตประจำวันนะ หรืออยู่ในการเดินจงกรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ลองฝึกปฏิบัติทั้งในรูปแบบเวลานั่งปฏิบัติกายเบาจิตเบามีความสงบ ฝึกการเดินรู้กายทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือในชีวิตประจำวัน ถึงจุดหนึ่งเราจะพบว่ามันแยกกันกายก็ส่วนกายนะมันก็เคลื่อนไหวไปตามธรรมชาติของกาย แต่ใจมันก็รู้อยู่มีความเบาอยู่มีความตั้งมั่นตื่นรู้อยู่ มันแยกกายแยกจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้ว มันคือสภาวะที่จิตมันตั้งมั่นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นที่ปฏิบัติอยู่ก็ให้เพียรศึกษาปฏิบัติไป
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมได้มีโอกาสฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์ตั้งแต่ปี 2562 และได้ปฏิบัติในรูปแบบบ้างเท่าที่สามารถปฏิบัติได้ โดยตลอดวันก็พยายามมีสติระลึกรู้สึกตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เจ้าค่ะ ด้วยชีวิตของโยมที่ผ่านมา โยมพบเจอกับสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถจะอธิบายได้อาทิเช่น ความรู้สึกที่อยากจะไปวัดต่างๆเพื่อไปกราบครูบาอาจารย์ ไปทำทานไปปฏิบัติอยู่วัดเป็นต้น เป็นแบบนี้มาตลอดเจ้าค่ะ ไปโดยบางครั้งก็ไม่เข้าใจว่าไปทำไม ทั้งที่อยู่ฝึกปฏิบัติที่บ้านก็ได้ แต่ก็ต้องไป และเหมือนไม่ใช่ตัวโยมที่ต้องการให้ไป มันเหมือนมีบางสิ่งที่แฝงฝังอยู่ที่ตัวโยมเป็นผู้กำหนดให้ไป มันคือความรู้สึกที่ไม่ปกติมาเป็นระยะเวลานาน โยมก็ไม่สามารถจะไปเล่าสู่กันฟังหรืออธิบายให้ใครรับรู้หรือช่วยเหลือได้ จึงทำได้อย่างเดียวก็คือพยายามทำใจเจ้าค่ะ และถ้าทำแล้วไม่เดือดร้อนนักก็ทำไป โยมพยายามทำทานทำบุญฟังธรรมปฏิบัติธรรมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ความอึดอัดก็ยังไม่หายไปจากใจ โยมยังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องเดินทางไปวัดนั้นทีไปวัดนี้ที ไปแบบไม่เข้าใจว่าจะไปทำไมเจ้าค่ะ บางครั้งไปกลับมาแล้วก็ไม่ได้อะไรนอกจากการได้ไปเท่านั้นเจ้าค่ะ โยมคิดอย่างเดียวว่าการทำอะไรก็ตามที่ไม่อึดอัดมันคือการทำบุญทำกุศล แต่การที่ไปวัดของโยมนั้นหลายครั้งโยมไปแบบหาเหตุผลไม่ได้ ไปแบบอึดอัดนั่นคือไม่ไปไม่ได้ และไปแล้วบางทีกลับมาได้แต่ความเหนื่อยล้ากับการเดินทาง โดยไม่ได้ความปกติของใจกลับมาเลยเจ้าค่ะ โยมขอกราบเรียนสอบถามท่านพระอาจารย์ว่า โยมควรจะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาช่วยชี้แนะ เพื่อให้โยมได้พบหนทางที่แก้ไขความอึดอัดขัดข้องนี้ ออกไปได้สักทีเจ้าค่ะ เพื่อจะได้ปฏิบัติธรรม และเจริญสติปัฏฐานได้อย่างถูกต้องเต็มที่เต็มกำลังต่อไปเจ้าค่ะ
ความรู้สึกอึดอัดขัดข้องนั้นนะ มันเกิดจากการที่เราติดข้องอยู่นั่นเองนะ ติดข้องด้วยความที่เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องเป็นแบบนั้นนะ ก็คือมันไม่ลื่นไหลมันเกิดการติดข้องอยู่เหมือนคนเราที่มันเครียดเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการคิดมากนะแต่มันเกิดจากการติดข้องอยู่ต่างหากนะมันคิดแล้วมันติดนะมันติดข้องอยู่มันไม่เข้าใจมันสงสัยเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้นได้ไหมมันติดข้องมันค้างคาใจอยู่ มันจึงไม่ไหลโฟลว์พอไม่ไหลโฟลว์มันก็อั้นอยู่เกิดความอึดอัดขึ้นมา นั่นคือทางสภาวธรรมนะ ทีนี้สิ่งที่เราควรทำความเข้าใจก็คือ เคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ การเคารพต่อวาระของธรรมชาติก็คือการยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าใจเรายอมรับจริงๆมันจะไม่เกิดการติดข้องเกิดการอึดอัดเกิดขึ้นเลยทุกอย่างมันจะลื่นไหลมันจะไหลโฟลว์เป็นธรรมชาติเลยตลอด แล้วเราจะเกิดการยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้อย่างไร มันก็มาจากการที่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ เข้าใจเรื่องกฎของกรรมนะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พวกเราทุกคนเนี่ยมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย พวกเราทุกคนล้วนเป็นทายาทของกรรม ทางกายภาพเราเป็นทายาทของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมให้กำเนิดเลี้ยงดูเรามา แต่ทางสภาวธรรมแล้ว ผลผลิตคือตัวเรามันเป็นผลผลิตจากกรรมนั่นเอง ก็คือการกระทำของเรา มันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมานั่นเอง นะ พวกเราทุกคนล้วนเป็นทายาทของกรรม ทำกรรมสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้นๆนะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วต่างๆมีกรรมเป็นยานพาหนะที่จะนำพาไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เกิดขึ้น ร่างกายเนี่ยชีวิตจิตใจความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันคือกรรมเก่านั่นเองมันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมา ถ้ามันเป็นอกุศลธรรมที่ส่งผลก็ จะเกิดความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจเกิดความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆขึ้นมานะ ก็ให้รู้ว่ามันเป็นวิบากกรรมที่เป็นอกุศลธรรมมันส่งผลอยู่นะ ถ้ามันเป็นกุศลธรรมคุณงามความดีที่เคยบำเพ็ญไว้ให้ผลเนี่ยมันจะรู้สึกสบายกายรู้สึกสบายใจเกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นมานั่นเองนะ ก็ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของวิบากกรรมที่เป็นกุศลธรรมมันให้ผล เหมือนรถเนี่ยมันจะวิ่งไปได้เนี่ยมันต้องมีเชื้อเพลิงมันต้องมีน้ำมัน ถ้ามันไม่มีเชื้อเพลิงไม่มีน้ำมัน มันก็วิ่งไปไหนไม่ได้หรอกชีวิตคนเราก็เช่นกัน ที่มันขับเคลื่อนไปเกิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆเคลื่อนไปตามที่ต่างๆบางที่เราก็ไม่ได้อยากไปแต่ทำไมมันก็ไป หรือบางที่เราไปแล้วเพียงครั้งแรก แต่เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยเหมือนเราเคยมาแล้วเนี่ยนะ เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่บังเอิญ ทุกสถานที่ทุกเรื่องราวที่เราเคยไปเนี่ย มันไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับพวกเราหรอกมันเป็นสิ่งที่พวกเราเคย ประสบพบเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแล้ว เพราะในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารมันก็วนเวียนอยู่อย่างเนี้ย นับภพชาติไม่ถ้วนทีเดียว เพราะทำความเข้าใจให้ถูกต้องก็คือ เข้าใจเรื่องกฎของกรรมนั่นเองนะ ว่าทุกอย่างที่ไปเนี่ยหรือว่าทำหรือความที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรบังเอิญเลยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราไปไหนหรอกกรรมเนี่ยแหละการกระทำที่มันเป็นผลพวงจากอดีตนี่แหละมันเป็นยานพาหนะที่จะนำพาไป ก็ยอมรับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเคารพวาระของธรรมชาติ มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามวาระของธรรมชาติถ้าเราเข้าใจตรงนี้เรายอมรับได้มันจะไม่เกิดความรู้สึกอึดอัดมันจะไม่เกิดความรู้สึกติดข้องลองสังเกตใจตัวเองให้ดีมันอึดอัดเพราะอะไรเพราะว่าใจเราติดข้องทำไมเราถึงต้องไปด้วย เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนนะ ไม่เห็นเป็นปกติเลยนะ แต่ถ้าเราวางใจถูกทุกอย่างมันลื่นไหลไปตามธรรมชาติ มันจะไม่อึดอัด มันก็เป็นการใช้กรรมกันไปบางอย่างมันเป็นสิ่งที่ต้องชำระกันไปสะสางกันไป ก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันลื่นไหลตามธรรมชาติ ถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าก็ปล่อยให้มันไปตามทุกที่เลยใช่ไหมอันนั้นก็สุดโต่งแล้วไม่ใช่เราก็ต้องพิจารณาด้วยปัญญาว่าสิ่งนี้ควรหรือสิ่งนี้ไม่ควรนั่นเอง การเคารพต่อวาระของธรรมชาติไม่ใช่งอมืองอเท้าไม่ทำอะไรเลย แต่มันคือการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนั่นเอง จริงอยู่ว่าร่างกายนี้มันคือผลพวงจากอดีตมันคือแรงกรรมเก่าที่ส่งต่อมา เราไม่สามารถย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือปัจจุบัน ที่เราดำรงอยู่นั่นเอง มีกรรมเป็นยานพาหนะที่จะนำพาไป เราเลือกวิถีเก่าที่มันส่งมาไม่ได้ แต่เรายังมีโอกาส เลือกวิถีที่จะดำเนินต่อไปได้นั่นเอง ก็เพียรสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้อง นำพาชีวิตของตนเองเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ที่เรียกว่าทางสายกลางนั่นเองอันเป็นเส้นทางอันประเสริฐ อริยมรรคมีองค์8ฝึกฝนอบรมตนเอง นะด้วยสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆพิจารณาด้วยปัญญาว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ควรละ เราจะรู้สึกได้เลยบางครั้งนี่แรงมันขับมากสติเรามีกำลังไม่อยู่มันเอาไม่อยู่นะเหมือนน้ำที่มันไหลเชี่ยวแล้วมันเอาไม่อยู่ก็ต้องประคับประคอง นะ จังหวะไหนควรประคับประคองจังหวะไหนควรลื่นไหลก็ เรียนรู้ฝึกฝนขัดเกลาด้วยตนเองทุกอย่างไม่มีอะไรบังเอิญเลยมันคือบทเรียนคือการเรียนรู้ของพวกเราทุกคน นะถ้าเราเข้าใจแล้วเราวางใจได้ถูกเราเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างจะเป็นคุณประโยชน์สำหรับทุกคนเสมอ ไม่มีอะไรบังเอิญเลยแต่ถ้าเราวางใจผิดทุกอย่างมันจะเป็นโทษสำหรับทุกคน เช่นกัน เพราะทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นที่ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง วางใจให้ถูก เคารพต่อวาระของธรรมชาติค่อยๆเรียนรู้ฝึกหัดตนเองไปนะ ทุกอย่างมันคือบทเรียนบททดสอบของชีวิตให้เราได้ฝึกหัดนำธรรมทั้ง7ประการ มาเป็นหลักของใจนะ การปฏิบัติธรรมนั้นก็คือการกลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินั่นเอง การคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะมันไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เราต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมเท่านั้น นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วคนเรามันจะมีเวลานั่งปฏิบัติสักเท่าไหร่เชียว ที่เหลือส่วนใหญ่มันก็อยู่ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นแหละ การศึกษาปฏิบัติธรรมก็คือการดำเนินชีวิตที่สอดรับกับความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานการใช้ชีวิตเรื่องกายภาพที่สอดรับกับธรรม กับความเป็นธรรมชาตินั่นเอง ก็นำธรรมทั้ง7ประการไปฝึกฝนเป็นหลักของใจ ทั้งเรื่องความอ่อนโยน เรื่องทางสายกลาง เรื่องการละวางกายนะด้วยการตั้งกายตรงยืดตัวขึ้น ดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป เรื่องของการเคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ เรื่องของความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ เรื่องของการมีสัมมาคารวะความนอบน้อมถ่อมตนเนี่ย เรื่องของการโอบอุ้มการเปิดโอกาสให้แก่ผู้อื่นต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละคือเครื่องมือที่จะใช้ในการฝึกฝน เพื่อ นำพาชีวิตตัวเองที่สอดรับกับความเป็นธรรมชาตินะ เมื่อพื้นฐานกายภาพมีความสอดรับเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติแล้ว การปฏิบัติเข้าสู่ระดับสภาวธรรมที่เรียกว่าท่ามกลาง ก็จะ ดำเนินไปในวิถีที่ สอดรับกับความเป็นธรรมชาตินั่นเอง แต่ถ้ากายภาพยังไม่ได้นะสภาวะมันจะไม่เข้าร่องหรอกมันจะไปฉลับนอกทางอยู่เสมอนะสมาธิที่เกิดขึ้นมันก็ฉลับนอกทางเสมอ มันยังไม่เข้าร่องที่เรียกว่าทางสายกลาง ในระดับสภาวะธรรมนั่นเอง แต่ถ้าเรามีพื้นฐาน ที่สอดรับกับความเป็นธรรมชาติเวลาเข้าถึงระดับสภาวะธรรมเนี่ย มันจะเข้าร่องเข้าช่อง ของความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะ ทำไมการบวชถึงต้องมาเป็นผ้าขาวก่อนนานนะสมัยก่อนนี่อยู่กันเป็นปีเลยเพราะว่ามันต้องปรับกายภาพให้ตรงให้สอดรับกับความเป็นธรรมชาติก่อนนะ ถ้าเรามุ่งภาวนามุ่งสมาธิอย่างเดียวแต่กายภาพยังไม่ได้นะ สภาวะที่เกิดขึ้นกายมันยังเอ็นเอียงอยู่สภาวะมันก็เอ็นเอียงออกนอกลู่นอกทาง มันจะหลงได้มากกว่าเดิมทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาต้องปูเรื่องกายภาพให้สอดรับก่อนนะ ฝึกฝนขัดเกลาดัดให้ตรงเหมือนต้นไม้มันต้องดัดให้ตรงยืดตัวตรงก่อน นะ พอมันเอ็นเอียงเสร็จแล้วกายมันเอียงมันคดมันงอเสร็จแล้ว สภาวะมันจะตรงมันจะเป็นไปได้อย่างไรมันก็เอ็นเอียงมันก็หลุดออกนอกทาง มันก็เต็มไปด้วยความหลงเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปมุ่งว่าเน้นสมาธิภาวนา พื้นฐานการใช้ชีวิตกายภาพเนี่ย ให้สอดรับกับความเป็นธรรมชาติก่อน ถ้าเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเราคุ้นเคยก็คือต้องมีศีลเป็นบาทฐานก่อนนั่นเองนะ ซึ่ง การที่จะมีศีลก็คือความเป็นปกติของกายวาจาใจนั่นเอง ก็นำธรรมทั้ง7ประการมาเป็นหลักของใจตั้งแต่เรื่องของกายภาพเลย นะปรับทุกอย่างให้มันกลมกลืนสอดรับกับวิถีของธรรมชาติก่อน เมื่อนั้นแหละเมื่อเราเข้าสู่สภาวะธรรมในระดับท่ามกลาง สภาวะมันย่อมตรงทางตรงธรรม โดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง